สวัสดีค่ะแฟนเพจนิสสันของเจี๊ยบทุกท่านนะคะ วันนี้เจี๊ยบมากับ All New Almera ยี่สิบสาม เอ็ม วาย เป็นรุ่น อี แอล นะคะ ราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท มากับชุดแต่งรุ่นใหม่ล่าสุดของเจี๊ยบก็คือ IDEO Speed ที่มีการรับประกัน สาม ปีนะคะ ปลายท่อด้านหลังจะเป็นปลายท่อหลอก สาม ตัวบอกเลยว่าชุดนี้พรีเมียมมากๆนะคะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะพามาชมรายละเอียดว่า Almera อี แอล เนี่ยถ้าแต่งออกมาแล้วสเปคที่ได้มาจากโรงงานมีอะไรบ้าง เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะตัวนี้จะได้โลโก้ใหม่ของนิสสันค่ะ พร้อมระบบช่วยเบรกและเตือนกันชนด้านหน้า กระจังหน้านะคะ จะเป็นกระจังหน้าที่เป็นคิ้วโครเมียม แล้วก็เป็น V-Motion ที่มีความโดดเด่นและสปอร์ตมากๆ ไฟหน้าจะเป็นแบบฮาโลเจนนะคะ แล้วก็ตัวสเกิร์ตที่เจี๊ยบแถมให้เนี่ย จะตัดด้วยสีแดงและสีดำ คุณลูกค้าสังเกตเลยว่างานสีของเขาก็คือเขาจะมีความพรีเมียม แล้วก็สีเนี่ยเหมือนกับตัวรถมากๆ เขามีการเล่น curve ได้สวยจริงๆค่ะคุณลูกค้าคันนี้ไม่พอเท่านั้น เจี๊ยบมีการเสริมหล่อด้วยแม็ก Lenso ขอบ สิบเจ็ด ด้วยนะคะ เป็นแม็กลายใหม่ของเจี๊ยบเลย ใส่น็อตล้อดำครอบเบรกคาลิเปอร์สีแดงค่ะ กระจกเป็นกระจกสีเดียวกับตัวรถปรับไฟฟ้าและพับเก็บไฟฟ้านะคะ สเกิร์ตงานด้านข้างเจี๊ยบมีการติดตั้งให้นะคะ ตัดกับตัวรถสีแดงมากๆ รุ่นนี้นะคะคุณลูกค้าเวลาเปิดปิดเข้าออกจากค่ะ จากประตูเนี่ยสามารถกดปุ่มนี้ได้เลยนะคะ เป็นปุ่ม keyless เปิดปิดเข้าออกสะดวกสบายมากๆ ขอให้กุญแจอยู่ในรัศมี ท้ายรถคันนี้นะคะ เจี๊ยบใส่สปอยเลอร์ทรงแนบสีดำนะคะ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ค่ะ เป็นสเกิร์ตงานปลายท่อหลอก สาม ตัว คุณลูกค้าสังเกตไหมว่าจะมีความสปอร์ตมากๆ แล้วก็โชว์ diff sensor สีดำแบบนี้เลยค่ะ คุณลูกค้า คันนี้ภายนอกเจี๊ยบแต่งให้หรูหราแล้ว เราไปดูภายในฟังก์ชันเจี๊ยบก็จัดให้เต็มค่ะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะพามาชมภายในที่เจี๊ยบมีการตกแต่งดีไซน์ใหม่นะคะ ก็คือเจี๊ยบมีการเปลี่ยนคอนโซลด้านหน้า เปลี่ยนเบาะที่นั่งเป็นแบบ two-tone แล้วก็ใส่จอค่ะ ตัวนี้ปกติมันจะเป็นจอวิทยุเจี๊ยบใส่ให้เป็นจอที่รองรับ Apple CarPlay Android Auto เล่น Google Map รองรับได้ทั้งว่าเวลาคุณลูกค้าอยากจะดู YouTube คือดูได้หมด และรุ่นนี้นะคะ เป็นระบบ Air Auto แล้วจากรุ่นเดิมที่จะเป็น Air Bit หนึ่ง สอง สาม สี่ มีมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยครบ ไม่ว่าจะเป็นควบคุมเครื่องเสียงหรือควบคุมความเร็วบอกแล้วว่าฟังก์ชันตัวใหม่เนี่ยคือจัดเต็มถุงลมนิรภัยก็จัดมาให้ถึง หก ลูกเลยนะคะ คุณลูกค้าเป็นยังไงบ้างคะกับโปรโมชั่นดีๆ ตอนนี้ที่จะ นำเสนอก็คือตอนนี้ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เรายังจัดอยู่ไม่ว่าจะเป็นแคมเปญราชการหรือลูกค้าที่มีสำเนารถเก่าของนิสสันก็สามารถทักเข้ามาซื้อได้ หรือกลุ่มลูกค้าทั่วไปตอนนี้เราก็มีโปรโมชั่นนะคะ ก็คือดาวน้อย พร้อมชุดแต่งหรืออยากได้โปรดอกเบี้ยพิเศษ สนใจแคมเปญดีๆ อย่าลืมนะคะ กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวสาร ชุดแต่งจะบอกเลยว่าเจี๊ยบมีเยอะมากๆหลากหลายแคมเปญนะคะ วันนี้เจี๊ยบและทีมงานขออนุญาตลาไปก่อน สนใจนะคะ โทรมาหาเจี๊ยบสายด่วนค่ะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก ห้า หรือจะทักเข้ามาที่ช่องทาง ไลน์ แอดก็ at sign นะคะนิสสันสองพัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้เจี๊ยบขออนุญาตสวัสดีค่ะ